สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายน 2563 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแล้วก็แม่นยำมากขึ้น สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะไปดูอิทธิพลของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงของเดือนกันยากันนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ The Sun ไพ่ The Sun เนี่ยนะครับเป็นไพ่แห่งแสงสว่าง และเป็นไพ่แห่งความหวังที่ดีต่อ ทุกๆคนนะครับที่ปรารถนาที่อยากจะได้ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้เป็นไพ่ใบแรกแสดงว่าคุณเองอาจจะมีลักษณะของสิ่งที่ดีเข้ามาในเรื่องของการเติมเต็มความรู้สึกความหวัง ในลักษณะของสิ่งที่ดีใน อย่างน้อยสุดก็ปลายอุโมงค์นะครับใครที่มีความรู้สึกเหมือนกับความอึดอัดใจความวิตกความกังวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลือกที่จะ จบเส้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันเป็นโอกาสหวังที่ดีเพราะว่าไพ่เดอะซันคือความหวังใหม่ที่ดีกว่าด้วยแล้วก็มีโอกาสของการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีได้เช่นกันมันหมายถึงความอบอุ่นในลักษณะของจิตใจลักษณะของการเติมเต็มลักษณะของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะ เหมือนกับพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นเพราะว่าไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite ดังนั้นคุณกำลังจะมีลักษณะของสิ่งที่ดีโดยรวมนะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะ มีสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเจอในความหวังที่ดีต่ออะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันหมายความว่าคุณอาจจะต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเข้ามาทดสอบกับตัวคุณด้วย เพราะว่าตอนนี้ไพ่บ่งบอกนะว่าตัวคุณเองอยากจะจบสิ้นแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่เพราะว่ามันเป็นลักษณะของไพ่เดอะซันที่มันบังคับไว้ว่าเราอยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วมีไพ่ของการปล่อยวาง Six of Swords เกิดขึ้นหลายๆคนของคนลัคนาตุลอาจจะอยากจบสิ้นเพราะมีไพ่ Death ด้วย Death คือการจบสิ้น Six of Wands หมายถึงการปล่อยวางการที่จะ move on ไปข้างหน้า move on ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเลิกกับเขาเสมอไปบางคนอาจจะเลิกแล้วหาคนใหม่ที่ดีกว่าแต่บางคนการ move on ในที่นี้แปลว่าการ move on ในลักษณะของจิตใจที่เราเหมือนกับจะข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยความหวังใหม่ นะครับไม่ใช่ความคาดหวังนะความหวังใหม่ความหวังใหม่ในที่นี้มันมีแสงสว่างที่บอกว่าใครที่แบบยังไม่ได้มีคนที่เข้ามาคุยนะครับคือพูดง่ายคือยังไม่มีคนมาติดต่อหรือยังไม่มาคุยแต่เราอยากจะเดิน move ออกไปข้างหน้าแล้วแปลว่าคุณจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เพราะว่าในช่วงของเดือนกันยายนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่คุณนั้นได้เจอคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้เพราะว่าทุกอย่างจะมีการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่เพราะว่าการปล่อยวางของตัวคุณเองจะเป็นการที่จะจบกับทุกอย่างและเริ่มต้นใหม่เพราะว่าการปล่อยวางเนี่ยมีไพ่ ถึง3ใบทีเดียว Six of Swords นะครับ Death รวมไปถึงไพ่ The World ก็แปลว่าการปล่อยวางเหมือนกัน ปล่อยวางในที่นี้คือปล่อยวางเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ เช่นการปล่อยวางในลักษณะของทิฏฐิความรู้สึกของตัวเองที่เราอาจจะรู้สึกไม่ดีกับคู่ก็ได้นะครับหรือการอาจจะปล่อยวางในลักษณะของการที่ว่าพอเถอะฉันไม่อยากทะเลาะกับเขาอีกแล้ว คือมันจะเกิดอะไรก็เกิดไปเถอะแต่ว่าฉันจะไม่ทะเลาะกับเขาอีกแล้วแบบเนี้ยมันก็คือเป็นการปล่อยวางหรือ ฉันจะไม่คิดมากอีกแล้วพยายามทำสมาธิเข้าวัดทำบุญก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมันก็เป็นการปล่อยวางหรือการหลุดพ้นได้เช่นกันเพราะมีไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant เนี่ยมันบ่งบอกว่า ไพ่เนี้ยจะมาปลดล็อกพันธนาการให้กับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลใครที่ใช้สติในการตั้งมั่นและคิดได้คุณจะสามารถที่จะปลดล็อกพันธนาการตรงนี้แล้วก็ move on ไปข้างหน้าได้นะครับเพราะว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ยมาบอกว่า ใครที่ใช้สติปัญญา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างคุณแล้วก็จะช่วยเหลือหนุนนำให้กับตัวคุณนั้น เป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่า มีปัญหามีทัศนคติที่มีอารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งอยู่บ้างกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มน้อยลงแล้วเพราะคุณอาจจะปล่อยวางก็ได้ใช่ไหมครับไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น อิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนสุภะคือความเจริญงอกงามความสำเร็จที่ดีความรักความสุขความหวังความเติมเต็มที่ดีแต่ดาวศุกร์นั้นเล็งกับดาวเสาร์เป็นคู่ความขัดแย้งเล็งกุมกับดาวราหูที่เป็นความรักที่เป็นความชอกช้ำความรักที่เป็นความยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างวันที่1ถึงวันที่10คุณอาจจะยังปล่อยวางไม่ได้นะแต่คุณอาจจะมาปล่อยวางได้วันที่11ก็ได้เพราะดาวราหูนั้นหมดกำลังไปในเรือนมรณะ ดาวราหูกำลังเข้าสู่เรือนมรณะแล้วแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาจจะสิ้นสุดลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่พอไพ่เดทขึ้นมามรณะเหมือนกันแปลว่าเปลี่ยนแปลงถ้าคุณเปลี่ยนแปลงในลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองได้ นะครับดาวราหูนั้นจะหมดกำลังลงไปทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปิดโล่งเปิดกว้างนะครับแล้วทุกอย่างจะเป็นในทิศทางที่ดีอย่างที่บอกว่าคุณจะค้นพบกับแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะปลดล็อกแล้วก็เจอกับดินแดนที่สว่างมากขึ้นเพราะตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในมุมมืดคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างยังมีปัญหาที่รุมเร้ากับตัวคุณในช่วงต้นเดือนพอช่วงวันที่ 11 เป็นต้นไปคุณจะค่อยๆหลุดพ้นกับพันธนาการขอให้คุณนั้นเปลี่ยนแปลงแล้วก็ พยายามเหมือนกับออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองแล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ Page of Wands มาบอกว่าถ้าเรา พยายามใช้กำลังใจกับในลักษณะของการคิดหรือให้กำลังใจกับตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็นึกถึงในลักษณะของสิ่งที่เราต้องการ ว่าเราเดินมาถึงณจุดนี้เราต้องการอะไร เราต้องการที่จะยังอยู่หรือเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าใครดวงไม่ดีใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวแน่นอนคุณต้องอยากเปลี่ยนถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วคุณก็อยากจะให้มันดีแบบนี้ตลอดไปสถาผลถูกไหมครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็คงไม่พ้นกับการที่จะต้องทำทุกอย่างให้รอคอยให้มันมีผลที่ดีเพราะไพ่6เหรียญเป็นลักษณะของการให้อภัยซึ่งกันและกันการรอคอยกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วย กำลังใจแล้วก็ความหวัง ฟังดีๆนะครับความหวังไม่ใช่ความคาดหวัง ความคาดหวังคือการที่ถูกตัวเองทำลายด้วยตัวคุณเองเพราะการคาดหวังคือการมองอะไรที่มันดีเกินกว่าสิ่งที่เป็น นะครับ แต่ถ้าเกิดความหวังแปลว่าหวังแค่ให้เขากลับมาดีกับเราเราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอันนี้คือความหวังคือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหละเนาะอันนี้คือความหวังที่เราจะเหมือนกับตั้งปณิธานไว้ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นทุกอย่างที่ไม่โอเคเนี่ยบอกไว้เลยว่าพยายามถ่ายเทมันออกไปนะครับอย่าเก็บกักมันไว้เราพยายามปล่อยวางออกไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่เดอะสตาร์มาบอกว่ามันไม่จีรังยั่งยืนหรอกกับในลักษณะของการที่เรายึดติดหรือลักษณะของการที่เรา เป็นกังวลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยทิ้งมันไปซะทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับเดอะสตาร์เนี่ยมันเป็นไพ่ของการชำระล้างกับในเรื่องของความคิดในมุมที่เป็นอคติความคิดต่างๆโมโหฉุนเฉียวความไม่ได้ดั่งใจต่างๆเนี่ยนะครับหมายถึงว่าจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีดังนั้นการปล่อยวางครั้งนี้จะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถหลุดพ้นกับพันธนาการความทุกข์ที่คุณกำลังเป็นอยู่เพราะมีไพ่ The World มาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลัง เป็นอยู่จะจบสิ้นแล้วก็สิ้นสุดลงเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ไพ่แห่งการสิ้นสุดเนี่ยมีไพ่3ใบอย่างที่บอกว่าไพ่ The World Six of Swords Death นะครับคือไพ่สิ้นสุดส่วนไพ่เริ่มต้นคือไพ่อะไรก็คือไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Sun เนี่ยคือไพ่ของการเริ่มต้นจริงๆ Magician ก็เป็นการเริ่มต้นนะครับ การเริ่มต้นใหม่คือมี Magician ด้วย การเปลี่ยนแปลง Magician คือการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้นะครับ การปรับทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยเป็นการเริ่มต้นด้วยเช่นกัน ไพ่ The Sun คือการเริ่มต้นคือความหวังใหม่ อย่างที่บอกว่าเป็นแสงปลายอุโมงค์สำหรับบางคนนะครับ หรือแสงส่องนำทางให้กับตัวคุณนั้นค้นพบกับสิ่งที่ดีกว่าในช่วงของเวลาต่อจากนี้ไป ส่วนไพ่ The World แปลว่าความมั่นคง ความเข้มแข็ง หรือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่เขาอาจจะไม่ใช่คู่เรา เราก็ปล่อยเขาไป เพื่อที่เราจะได้หากับคนที่จูนแล้วก็เข้ากับตัวเราได้มากขึ้น เพราะไพ่ The World เนี่ย เป็นดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเป็นโยกหน้ากับลัคนาตุล จริงๆก็เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ แต่ว่าดาวเสาร์เนี่ย เป็นลักษณะของการโยกหน้านะครับ จริงๆก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดี แต่จะสร้างอิทธิพลความเครียดความวิตกความกังวลให้กับตัวคุณ และดาวเสาร์ก็ถอยหลังด้วย จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้สึกเหมือนกับยึดติด อาจจะปล่อยวางได้ยากนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่ายังไงซะก็ยังปล่อยวางได้แหละ เพราะไพ่มันบอกว่าคุณสามารถที่จะปล่อยวางได้ ใครที่ปล่อยวางได้ก่อนคนนั้นจะชนะนะครับ แปลว่าทุกอย่างจะหลุดพ้นออกไปอะไรแบบนี้นะครับ หรือไพ่3ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้คู่ครองคนนั้นกลับมาได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณจะเกิดสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นเหมือนกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีโอกาสของการกลับมา ได้ความสุขความหวังที่ดีต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คนที่คุณนั้นจะมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์ในคนที่อาจจะกลับมามีโอกาสเป็นคนธาตุไฟแล้วก็คนธาตุลมนะครับ ธาตุไฟอาจจะเป็นเด็กกว่า ก็อาจจะเป็นราศีธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนู ราศีคนที่อาจจะมีอายุวัยกลางคนที่อาจจะกลับมาหรือเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณก็เป็นไนท์ถือดาบได้ด้วยเช่นกันก็คือธาตุลม ก็คือราศีกุมตุลเมถุนเป็นคนที่วัยกลางคนหรืออายุเท่ากับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะมี2ธาตุนี้คือธาตุไฟและก็ธาตุลม ส่วนธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำอาจจะต้องดูใบสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สรุปกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอไพ่3ใบให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะครับ 9 เหรียญ Nine of Cups Lover นะครับ โอเค คุณอาจจะมีทางเลือกเข้ามานะครับ กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณนั้นต้องตัดสินใจระหว่างการที่คุณนั้นจะ move on ทิ้ง ความรู้สึกทั้งหมดไปเราเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือคุณเลือกที่จะยังยึดติดกับความรักความสัมพันธ์นั้นการที่เรายึดติดกับความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคู่ที่ดีส่งเสริมให้กับตัวเรามันก็ยังมีพอแสงสว่างที่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นคู่ที่อาจจะเหมือนกับทำร้ายจิตใจเราอยู่เสมอๆเป็นความรักที่อาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นถูกบั่นทอนในลักษณะของความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เป็นคู่กรรมคู่เวรดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วในช่วงของเดือนนี้นะครับในช่วง 1-10 นี่แหละเป็นการทดสอบจิตใจของตัวคุณเองว่าคุณเองจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้หรือเปล่า อารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองอาจจะยังไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเนี่ยได้ดาวอังคารนั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปัตตนิด้วยแล้วก็เล็งกับลัคนามีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความมั่นคงแต่ดาวอังคารคือดาวคู่นั้นจะถอยหลังแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอาจจะลงตัวได้ก็จริงแต่ต้องใช้ระยะเวลาความอดทนอย่างที่บอกว่าดาวอังคารนั้นถอยหลังจะทำให้ตัวคุณนั้นต้องโดดเดี่ยวคนเดียวอยู่สักพักหนึ่งพอสมควร9เหรียญปรากฏขึ้นด้วย ดาวอังคารคือดาวคู่ของตัวคุณถอยหลังถอยหลังหมายถึงว่าอาจจะต้องห่างไกลกันหรืออาจจะไม่ได้เจอกันในสักพักหนึ่งแหละหรืออาจจะมีความรักความสุขความหวังที่ต้องโดดเดี่ยวอยู่กับความรักของตัวเองใน มุมของตัวเองสักพักหนึ่งนะครับเพราะ9เหรียญคือไพ่ของการที่ต้องโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวพอสมควรเนาะอย่างที่บอกว่าคุณจะทดสอบจิตใจของตัวคุณเองได้ลักษณะของการที่จะ move on ไปข้างหน้าหรือคุณจะรอเขา แต่ถ้าเกิดคุณรอเขาเนี่ยมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาได้นะครับเพราะว่ามีไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมาอีกคืออย่างที่บอกว่า Magician The Sun แล้วก็ไพ่ The World รวมถึงไพ่ Nine of Cups เนี่ยแปลว่าเขายังสามารถกลับมาเป็นคู่ของตัวคุณเองได้แต่คุณคงต้องรอคอยอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียวอาจจะยังไม่ใช่เดือน กันยายนก็ได้เช่นกันนะครับ และไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยยังปรากฏหมายความว่าคุณสามารถติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำได้เพิ่มเติมมากขึ้นเหลือธาตุดินเท่านั้นที่อาจจะยังไม่มีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์มากเท่ากับราศีอื่นราศีธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกมีนสามารถที่จะกลับมาแล้วก็ให้ความหวังกับตัวคุณได้แล้วก็กลับมาให้คอมมิตกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกัน นะครับถ้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ